พระธรรมบท ภาคที่5ปาปวรรควรรณนา เรื่องพราหมณ์ ชื่อ จูเฬกสาฎก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฎก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อภิธเรถกัลยาเนเป็นต้น ความพิสดารว่า ในกาลแห่งพระวิปัสสีทศพล ได้มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อ มหาเอกสาฎก แต่ในกาลนี้พราหมณ์นี้ได้เป็นพราหมณ์ชื่อ จูเฬกสาฎกในเมืองสาวัตถี ก็ผ้าสาฎก สำหรับนุ่งของพราหมณ์นั้น ได้มีผืนหนึ่ง แม้ของนางพราหมณี ก็ได้มีผืนหนึ่ง ทั้งสองคน มีผ้าห่มผืนเดียวเท่านั้น ในเวลาไปภายนอก พราหมณ์ หรือพราหมณี ย่อมห่มผ้าผืนนั้น ภายหลังวันหนึ่ง เมื่อเขาประกาศฟังธรรมในวิหาร พราหมณ์กล่าวว่า นาง เขาประกาศการฟังธรรม เราจะไปสู่สถานที่ฟังธรรม ในกลางวันหรือกลางคืน เพราะเราทั้งสอง ไม่อาจไปพร้อมกันได้ เพราะไม่มีผ้าห่ม พระมณีตอบว่า นาย ฉันจะไปในกลางวัน แล้วได้ห่มผ้าสาฎกไป พราหมณ์ ยับยั้งอยู่ในเรือนตลอดวัน ต่อกลางคืน จึงได้ไปนั่งฟังธรรมด้านพระพักตร์พระศาสดา ครั้งนั้นปีติห้าอย่าง ซาบซ่านไปทั่วสรีระของพราหมณ์นั้น เกิดขึ้นแล้ว เขาเป็นผู้ใคร่จะบูชาพระศาสดา คิดว่า ถ้าเราจะถวายผ้าสาฎกนี้ไซ ผ้าห่มของนางพรามณีจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ขณะนั้น จิตประกอบด้วยความตระหนี่พันดวงเกิดขึ้นแล้วแก่เขา จิตประกอบด้วยศรัทธาดวงหนึ่งเกิดขึ้นอีก จิตประกอบด้วยความตระหนี่พันดวงเกิดขึ้น ครอบงำศรัทธาจิตแม้นั้นอีก ความตระหนี่อันมีกำลังของเขา คอยกีดกันศรัทธาจิตไว้ ดุจจับมัดไว้อยู่เทียวด้วยประการฉะนี้ เมื่อเขากำลังคิดว่า จักถวาย จักไม่ถวาย ดังนี้นั่นแหละ ปฐมยามล่วงไปแล้ว แต่นั้น ครั้นถึงมัชฌิมยาม เขาไม่อาจถวาย ในมัชฌิมยามแม้นั้นได้ เมื่อถึงปัจฉิมยามเขาคิดว่า เมื่อเรารบ กับศรัทธาจิตและมัจเฉรจิตอยู่นั่นแหล สองยามล่วงไปแล้ว มัจเฉรจิตนี้ของเรา มีประมาณเท่านี้ เจริญอยู่ จากไม่ให้ยกศีรษะขึ้นจากอบายสี่ เราจะถวายผ้าสาดกละ เขาข่มความตระหนี่ ตั้งพันดวงได้แล้ว ทำศรัทธาจิตให้เป็นปุเรจาริก ถือผ้าสาดกไป วางแทบบาทมูลพระศาสดา ได้เปล่งเสียงดังขึ้น3 ครั้งว่า ข้าพเจ้าชนะแล้ว ข้าพเจ้าชนะแล้วเป็นต้น พระเจ้าประเสนทิโกศล กำลังทรงฟังธรรม ได้สดับเสียงนั้นแล้วตรัสว่า พวกท่าน จงถามพราหมณ์นั้นดู ได้ยินว่าเขาชนะอะไร พราหมณ์นั้นถูกพวกราชบุรุษถาม ได้แจ้งความนั้น พระราชา ได้สดับความนั้นแล้ว ทรงดำริว่า พราหมณ์ ทำสิ่งที่บุคคลทำได้ยาก เราจะทำการสงเคราะห์เขา จึงรับสั่ง ให้พระราชทานผ้าสาดกคู่หนึ่ง เขาได้ถวายผ้าแม้นั้น แด่พระตถาคตเหมือนกัน พระราชาจึงรับสั่งให้พระราชทาน ทำให้เป็นทวีคูณอีกคือ2 คู่ 4 คู่ 8 คู่ 16 คู่ เขาได้ถวายผ้าแม้เหล่านั้น แด่พระตถาคตนั้นเทียว ต่อมา พระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดก32 คู่แก่เขา พราหมณ์เพื่อจะป้องกันวาทะว่า พราหมณ์ไม่ถือเอาเพื่อตน สละผ้า ที่ได้แล้วได้แล้วเสียสิ้น จึงถือเอาผ้าสาดก2 คู่ จากผ้า32 คู่นั้น คือ เพื่อตนคู่หนึ่ง เพื่อนางพรามณีคู่หนึ่ง ได้ถวายผ้าสาดก30 คู่ แด่พระตถาคตทีเดียว ฝ่ายพระราชาเมื่อพราหมณ์นั้น ถวายถึง7 ครั้ง ได้มีพระราชประสงค์จะพระราชทานอีก พราหมณ์ชื่อ มหาเอกสาดกในกาลก่อน ได้ถือเอาผ้าสาดก2 คู่ ในจำนวนผ้าสาดก64 คู่ ส่วนพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาดกนี้ ได้ถือเอาผ้าสาดก2 คู่ ในเวลาที่ตนได้ถวายสาดก32 คู่ พระราชา ทรงบังคับ พวกราชบุรุษว่า พระนาย พราหมณ์ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ท่านทั้งหลาย พึงให้นำเอาผ้ากำพล2 ผืน ภายในวังของเรามา พวกราชบุรุษได้กระทำอย่างนั้น พระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้ากำพล2 ผืน มีค่า100,000แก่เขา พราหมณ์คิดว่า ผ้ากำพลเหล่านี้ ไม่สมควรแตะต้องที่สรีระของเรา ผ้าเหล่านั้นสมควร แก่พระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงได้ขึงผ้ากำพลพื้นหนึ่ง ทำให้เป็นเพดานไว้ เบื้องบนที่บรรทม ของพระศาสดาภายในพระคันธกุฎี ขึงพื้นหนึ่ง ทำให้เป็นเพดาน ในที่ทำภัตจิตของภิกษุผู้ฉันเป็นนิจในเรือนของตน ในเวลาเย็น พระราชาเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดา ทรงจำผ้ากำพลได้แล้ว ทูลถามว่า ใครทำการบูชาพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาตรัสตอบว่า พราหมณ์ชื่อเอกสาฎกดังนี้แล้ว ทรงดำริว่า พราหมณ์เลื่อมใส ในฐานะที่เราเลื่อมใสเหมือนกัน รับสั่ง ให้พระราชทานหมวดสี่แห่งวัตถุทุกอย่าง จนถึง100แห่งวัตถุทั้งหมด ทำให้เป็นอย่างละสี่แก่พราหมณ์นั้น อย่างนี้ คือช้างสี่ม้าสี่ กหาปณะ 4,000 สตรีสี่ ทาสีสี่บุรุษสี่บ้านสวยสี่ตำบล ภิกษุทั้งหลาย สนทนากันในโรงธรรมว่า แม้กรรมของพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฎกน่าอัศจรรย์ ชั่วครู่เดียวเท่านั้น เขาได้หมวดสี่แห่งวัตถุทุกอย่าง กรรมงามอันเขาทำ ในที่อันเป็นเนื้อนาในบัดนี้นั่นแหลให้ผลในวันนี้ทีเดียว พระศาสดา เสด็จมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลาย นั่งสนทนากันด้วยคาถาอะไรเล่า เมื่อพวกภิกษุกราบทูลว่า ด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าข้า ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเอกสาฎกนี้ จักได้อาจเพื่อถวายแก่เรา ในปฐมยามไซ เขาจักได้สรรพวัตถุอย่างละ16ถ้าจักได้อาจถวาย ในมัชฌิมยามไซ เขาจักได้สรรพวัตถุอย่างละ8แต่เพราะถวายในเวลาจวนใกล้รุ่ง เขาจึงได้สรรพวัตถุอย่างละ4แท้จริง กรรมงาม อันบุคคลผู้เมื่อกระทำ ไม่ให้จิตที่เกิดขึ้นเสื่อมเสีย ควรทำในทันทีนั่นเอง ด้วยว่ากุศลที่บุคคลทำช้า เมื่อให้สมบัติ ย่อมให้ช้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพึงทำกรรมอันงามในลำดับแห่งจิตตุปบาททีเดียว เมื่อทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคล พึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อบุคคล ทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในความชั่ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อภิธะเรถะความว่า พึงทำด่วนๆคือเร็วๆจริงอยู่ คฤหัสถ์เมื่อจิตเกิดขึ้นว่า จากทำกุศลบางอย่าง ในกุศลทานทั้งหลาย มีถวายสลากภัตเป็นต้น ควรทำไวๆทีเดียว ด้วยคิดว่า เราจะทำก่อนเราจะทำก่อน โดยประการที่ชนเหล่าอื่น จะไม่ได้โอกาสฉะนั้น หรือบรรพชิต เมื่อทำวัตรทั้งหลาย มีอุปัชฌายวัตรเป็นต้น ไม่ให้โอกาสแก่ผู้อื่น ควรทำเร็วๆทีเดียวด้วยคิดว่า เราจะทำก่อนเราจะทำก่อน สองบทว่าปาปาจิตตังความว่า ก็บุคคลพึงห้ามจิตจากบาปกรรมมีกายทุจริตเป็นต้น หรือจากอกุศลจิตตุปบาท ในที่ทุกสถานสองบทว่า ดันทังหิกระโตความว่า ก็ผู้ใดคิดอยู่อย่างนี้ว่า เราจักให้จักทำ ผลนี้ จักสำเร็จแก่เราหรือไม่ ชื่อว่า ทำบุญช้าอยู่ เหมือนบุคคลเดินทางลื่น ความชั่วของผู้นั้นย่อมได้โอกาส เหมือนมัจเฉรจิตพันดวง ของพราหมณ์ชื่อเอกสาฎกฉะนั้น เมื่อเช่นนั้น ใจของเขา ย่อมยินดีในความชั่ว เพราะว่า ในเวลาที่ทำกุศลกรรมเท่านั้น จิต ย่อมยินดีในกุศลกรรม ผลจากนั้นแล้ว ย่อมน้อมไปสู่ความชั่วได้แท้ ในการจบคาถา ชนเป็นอันมาก ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฎกจบ